สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันอาทิตย์ครับ <coughs> มาเลวันอาทิตย์นะครับก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับวันอาทิตย์สำหรับมาเลนี้จะมีทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และวันพุธนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับมาเลนะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้หลุดเลยวันนี้เอาใหม่นะครับวันนี้เอาใหม่เอาคืนนะครับวันนี้นะ ยังดีได้แก้คืนไม่ต้องรอ15วัน14วันเหมือนกับ ไทยแลนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันพุธนะครับ ออกเวลา6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นกว่าๆครับประมาณนี้เนาะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีเด่นอะไร4 5 6นะครับเน้นที่5กับ6นะ7 5 5 7 8 5 5 8 9 5 5 9 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1ครับส่วน6นะครับ7 6 6 7 8 6 6 8 9 9 1 6 0 1 6 6 1นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ4นะครับ4รองนะครับ สำหรับตัวรูดนะครับรูด วิ่งนะครับ ก็มี5กับ6นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเลวันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์ ก็มีตามนี้นะครับเด่น4 5 6นะครับ4ตรงนี้ครับเป็นตัวรองนะครับ ส่วนรูดวิ่ง เพื่อกันเหนียวผู้เจาะพวกนี้พลาดนะครับรูดวิ่งเลยนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดใครจับคู่เก่งก็จับไปนะครับเน้นที่5นะ เน้นที่5เน้นที่5นะครับแบบนี้นะครับ มาเลวันอาทิตย์นะ จดเอาทุกตัวดูไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้ แล้วก็จดเอาแคปเจอร์หน้าจอเอานะครับขอขอบพระคุณ มากๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮง ได้เฮได้กรีดกันนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับประมาณนี้แหละก็ขอขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับ